โอ้มี10 บาทพ่อ โอ้ยปวดได้ดีเนี่ย โอ้โอ้ มันนั่งแค่ยังกันนี่ เหรียญ10ก็มี
ก็มี
พอได้ไปซื้อเหรียญทอง
มาว่าท่านสั่งขอก็เหรียญแน่ ของเขาบอกนั่นมาโอ้ยล่ะ โอ้ยบ่ได้ดอก
โอ้ย วันนี้เรามาเก็บโปรยทานนะครับ
เอาแต่เหรียญหา โอ้ยเอาไปเลี้ยงเลยนะเลี้ยงเลย
ไหน บรรยากาศโปรยทานครับ โอ้ยพุ่น บรรยากาศ เพิ่นกำลังหาเหรียญอยู่ วันนี้สงกรานต์ครับผม
เอากินใกล้ก็บ่ได้แม่
โอ้ยเอามันลงมาล่ะโอ้ย
โอ้ยเอาสิใกล้ก็บ่ได้แม่
เอาแล้วลงมาล่ะ
เอาเดี๋ยวใกล้ก็บ่ได้แม่เหมือนกัน อะไร น้อง เฮ้ย
เอานั่งเอียงล่ะ
นั่งว่าเดี๋ยว
มันลงมาแล้ว บรรยากาศ ได้อยู่20 บาท พ่อแม่เอาผิด ได้อยู่25 บาท เขาได้อยู่ แดดฮ้อนครับวันนี้ 13 เมษายนครับ เรื่องยังล่ะ โอ้ยบ่ทันได้ตัวดีบ่ทันมี บ่ บรรยากาศหาหน้าที่ ก็มีแหงใจเขาว่ะ